พยายามสร้างบุญทุกเช้านะคะ ตอนที่ตื่นมานะคะ แล้วส่วนใหญ่แล้วจะโชคดีนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเราใช้บุญเปิดทาง การทำบุญเนี่ยอาจจะตื่นมาใส่บาตรนะคะ อันนี้แล้วแต่ถ้าเกิดแบบเราสะดวกเนาะ แต่ว่านะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการเคลียร์คลื่นจิตใจนะคะ หรือการปฏิบัติธรรมนั่นเองนะพูดง่ายๆเราจะใช้คำว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ อย่างของพี่มิ้นเนี่ยพี่มิ้นถูกสอนมาเนาะแล้วเราก็ทำมามันก็มีความคุ้นชินอย่างเงี้ยเวลาตื่นมาก็ตื่นเนาะคือรู้ตัวว่าตื่นละก็ตื่นเนาะตื่นเนาะแต่ยังไม่ได้ลืมตานะคะ ยังไม่ได้ลืมตา แล้วก็อาจอยากลืมตาเนาะดูที่ใจก่อนที่อยากจะลืมตา แล้วก็ลืมตาเนาะลืมตาเนาะค่อยๆลืมตามา แล้วก็เห็นเนาะอ่ะจากนั้นนะคะก็อ่ะแล้วแต่ละเราก็กำหนดกับตัวเองนะคะแบบบอกกับตัวเองว่ามันอาจจะกำหนดทีทีทีอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปเจริญสติในเขาเรียกว่าในความถี่ความเร็วที่เราสามารถแบบเหมือนกับรู้สึกไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไปก็เดินก็รู้ตัวแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำยังไม่ได้จับมือถือนะยังไม่ได้จับมือถือไปเข้าห้องน้ำนะคะทำธุระส่วนตัวหรืออะไรก็เจริญสติไปด้วย มันจะคิดเอาเวลานั่งห้องน้ำอะไรเงี้ยนะคะ มันอาจจะคิดไปนู่นไปนี่ก็อ่ะรู้อ่ะก็กลับมารู้สึกกายอยู่ที่มันนั่งอยู่อะไรเงี้ยนะคะอ่ะแปรงฟันหรืออะไรต่างๆนานามันจะคิดไปอ่ะกลับมากลับมานะคะ แต่ทำทุกๆอย่างไม่ใช่ฝืนตึงดึงอะไรเงี้ยไปหมดนะคะ ไล่อะไรเงี้ยนะคะวิปัสสนาไม่ไล่ไม่ดึงนะคะ แต่ดูเฉยๆนะคะ อันเนี้ยก็คือแล้วแต่ เขาเรียกว่าอันนี้แล้วแต่ความ คุ้นชินของแต่ละคนเลยนะคะ เราอย่าเพิ่งไปทำอะไรยากๆอัดแน่นไปหมดอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกโหมันไม่ได้บุญเลยอ่ะมันเครียดไปหมดเลยอ่ะพุทโธก็ได้นะคะ หายใจเข้าออกลึกๆก็ได้ทำตอนแบบตื่นมานิดๆหน่อยๆ5 นาทีอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ค่อยๆขยับไปทีละเล็กทีละน้อยอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเองแบบ โอ้โหแบบอึดอัดไปหมดเลยตื่นมาเช้าเครียดแต่เช้าเลยอะไรเงี้ยนะคะเนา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 ะอย่างเงี้ยนะคะเอาเราไปปรับของเราเอาเองเนี่ยเป็นการนะคะฝึกนะคะให้เรามีพลังจิตใจนะคะเป็นพลังบุญกุศลเนี่ยแหละนะคะไม่ได้เป็นพลังจิตแบบว่าไปอะไรยังไงนะคะมันเป็นพลังจิตที่เป็นพลังบุญนะคะง่ายๆนะคะนั่นแหละแล้วก็ เราอธิษฐานก็ได้นะคะจะอธิษฐานก็ได้ว่าขอให้บุญนี้นะคะได้โปรดแบบ ให้วันนี้ของข้าพเจ้าเป็นวันที่ดีนะคะเจอแต่คนที่ดีเจ้านาย รักเมตตาเอ็นดูลูกค้ารักเมตตาเอ็นดูอะไรแบบเนี้ยนะคะขอให้ขายของดีๆนะคะดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยแบบว่ายังไงมีคนมาเมาเขาเห็นสินค้าเราแล้วเขาก็ แบบยังไงอะเกิดถูกใจขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยนะคะหรือว่าเราจะต้องไลฟ์สดหรือว่าเราจะต้องอะไรก็ขอให้เขาเมตตาเอ็นดูอะไรเงี้ยนะอธิษฐานเบิกทางไปเลยล่วงหน้านะคะแบบเนี้ยนะคะเนี่ยมันจะต้องทำแบบเนี้ยนะคะแล้วถ้าเกิดทำย้ำๆซ้ำๆทุกวันอย่างที่พี่มิ้นนะคะเคยทำคลิปเรื่องอาจินกรรมอาจินกรรมคือกรรมที่ทำย้ำๆซ้ำๆเนี่ยมันจะมีพลังขึ้นมานะคะ เราอย่าเพิ่งเหี่ยวง่ายนะคะวันนี้อธิษฐานเอายังเจอสิ่งไม่ดีอยู่เลยเหี่ยวอีกแล้วนะคะมันจะต้องทำย้ำๆซ้ำๆแล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยนะคะพยายามแบบคือถ้ามันว่างหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะเราจะต้องคือถ้าเรารักในการแบบฝึกตรงเนี้ยนะคะฝึกให้แบบสติกลับมาที่การรู้ตัวอะไรเงี้ยนะคะจิตเรามันจะไม่ค่อยไปอ่อนแอกับการคิดอะนะคะกับการคิดจิตมันเพราะว่าอยู่เวลาที่จิตกลับมารู้สึกตัวเงี้ยมันไม่ได้คิดอะไรไงมันก็แค่รู้สึกตัวนะคะมันไม่ได้ฟุ้งซ่านมันไม่ได้ห่อเหี่ยวมันไม่ได้ซึมเศร้าอะไรมันก็แค่รู้สึกตัวเนี่ยแหละมันเป็นการที่ถึงแม้ไม่ได้จะแบบว่าโหแบบเพ่งกสิณหรืออะไรให้จิตมีพลังแต่จิตมันก็จะมีพลังขึ้นมาเพราะว่ามันไม่ได้เอาไปหนักกับการคิดอะนะคะเนี่ยดังนั้นเนี่ยนะฝึกนะถ้าเกิดเรารักกับการฝึกเนี่ยเราจะฝึกด้วยความรักเราจะฝึกด้วยความสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะไม่ได้เคร่งเครียดอะไรมากมายแล้วก็ได้บุญมากๆเลยอีกด้วยบุญเท่านั้นนะคะที่จะพาเรารอดในยุคนี้นะคะไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำงานนะไม่ใช่ว่าให้มานั่งสมาธิอย่างเดียวงานก็ต้องทำนะคะแต่บุญและการฝึกใจนะคะเราพูดถึงการฝึกใจตรงนี้มันจะทำให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นการรับปัญหาก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยทำงานเก่งขึ้นด้วยนะคะมีบุญด้วยนะคะนั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวนะคะถ้าเกิดเรายิ่งแผ่เมตตาให้เทวดาและยิ่งเป็นสายมูแบบเนี้ยมีเทวดาเป็นพวกด้วยอีกต่างหากนะคะท่านก็จะมาช่วยเรานะคะตามที่แบบนะตามศักยภาพและตามเหตุปัจจัยที่เปิดโอกาสนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีในวันนี้ค่ะ